ต้นสะเดาหน้าบ้าน กำลังเป็นดอกเต็มอยู่พี่น้องกำลังพอดีกิน ต้นสะเดา ต้นอยู่กลางทุ่งนะมันเริ่มบานแล้ว สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีตอนสายๆพี่น้องจ๋า สิบเอ็ดโมงแล้ว บรรยากาศเมื่อนี้แดดเด้ บ่มีลม แต่พอช่วงเที่ยงช่วงบ่ายคือสิฮ้อนอยู่ ท้องฟ้าก็บ่มีฮอดเมฆ เนาะ บ้าน สาววัน ก่อคานแล้วเรียบร้อยรอแต่เอาดินเข้า จ้างรถเข้าเอาดินเข้าอีกเด้ รถละห้าร้อยบาท รอรอรถเขาอยู่ เนาะ สร้างก็เลยว่าง บ่ได้เฮ็ดหยัง แดดแดดมื้อนี้ ยามมื้อเช้าก็อากาศหนาวอากาศเย็นอยู่หมอกลงแฮง หมากกะทันก็หล่นเบิดแล้วสุกเบิดแล้วพี่น้อง เป็นก็บ่ได้กินหล่นเบิดแล้ว งานประจำของยายรุ่น
สวัสดีจ้า
ได้จักผืนเลยยายรุ่น
อักได้พื้นหนึ่งพื้นสองฮะก็ครึ่ง
ผืนสอง งานจองเขาจองไว้แล้วสิบผืนยังเหลืออีกสองผืน ทอผ้า พากันเฮ็ดหยังใส่ซีมอก็ใส่เข้าไปใส่
ยังทันมาพากันนั่งหลิ้น
สบาย สบาย
กินได้มะม่วงหำพานสบายดีเด้
ทุบแล้วแล้วขัวแสบเลย
อ นี่
ในต้นนี้
ทุบเด่นนะเรามาทุบเดี๋ยวมาทุบมันดำ
แม่น นี่ตัวบ่ทันได้ถูกก็มี มันมันปาก
เอามาทุบยังทุบบ่เบิด
อันเม็ดปีที่แล้วนี่บ่
แม่น
อืม
เราขัวแล้วเอามาทุบ
มีแต่เงินราคาเท่าไหร่โอ้
อันนี้นะ
อืม ขวดอะไรได้นี่
เอาให้หัวหน้าชิมนะ ลองชิมดู ทุบเอาเลย มันเป็นน้ำมัน
เขาอบ
อันนี้เราขัวใส่ดินทรายฮะ ขัวใส่ดินทรายแล้วมาห่อน มันเหนียวมันเป็นน้ำมัน
เอาบ่ได้ไปกินข้าวปุ้นใช่บ่มัน
ว่าสิพากันไปอยู่
ไปใส่ห้วยม่วง
ว่าสิไปห้วยม่วง แต่ว่าน้าอำมรินทร์น่ะเพิ่นยังเอาสุดไปบ้านนาพองนาแพงเพิ่นโง่มาสิได้ไปนำกัน เพราะว่ายังท่ากันเด้
วันมะม่วงเขาก็เห็ดว่ะ
Yeah.
เอาเขาเป็นคือเผ่าผู้ไทยว่ะ
เป็น
อืมข้าวผู้ชายเขาก็เห็ดบุญคือกัน มีหยังบัดม่วง
มื้อนี้น่ะเป็นมื้อ
อืมจะมึง
เปิดประตูเล้า
ลืมคน
เล้าเข้า
มือเปื้อน
แซ่บเด้อหนึ่งมันอันร้อนว่ะ
จ้ำขวัญข้าว
อ่ามันคือเป็นสี
เป็นพิธีปีละครั้ง
มันคือหยังสักอย่าง
กินเบิดแล้วยายรุ่นไก่นะ
เมื่อวานนี้อีแม่พูดไปเนาะเห็นเป็นสีม่วงนำ
ยังอยู่เฮ้ย
ยัง
อยู่เล้าบ่หรือเอาลงมาแล้ว
อีแมวมาแล้วเราสัวกับยังที่บ่ทันสัว กินอยู่ ไปหามาให้
สัวไก่ที่ตก
เขาเจ้าจ้ำขวัญข้าวกับมีเผือกมีมันมีเหล้าขาวมีต้มไก่ สินพื้นแพรวา
เขาเปิดประตูไว้เลยเนาะ
เปิดประตูไว้เบิดมื้อ เปิดเหล้าเข้า
เจ็บเลย
แม่เจ้าบ่ได้ต้มไก่บ่ทำ
บ่ต้มไก่
เอา
ต้มไก่
จะกินไปแหละ
บ่
และเผ่าผู้ไทยเขาเจ้าก็กินข้าวปุ้น
ไม่กินแต่ล้างน้ำเนาะ
เนาะ
กินแต่ละ
อำมาลาลงนาวาบ่
แบบเยอะ
แล้วอะน้ำพองนี่แหละประมาณนี้
นั่นนะพ่อ
น่าจะไปเบิดสองบ้านน้ำพองของเราแล้วแม่
ไปส่ง อยู่บ้านไหนพ่อ
ทำ
เม็ดมะม่วง มะม่วงหยังนี่
น้ำมาพาน
หิมพานต์หรือหิมพานต์
น้ำมาพาน ม่วงน้ำพาน
เครื่องม่วงหิมพานต์ ต้นของยายรุ่นเนี่ยเม็ดมันพี่น้อง
โอ้ยไม่ได้
นี่
อ๋อ
แต่ว่าพอเขาปอกเปลือกแล้วแพงแพงเด้
เฮ็ดไว้กิน บ้านนั่นบ้านนี้
กิโลหนึ่งหลายร้อยเนาะ นี่ อันนี้ขัวแล้วเนี่ย อันนี้ขัวแล้วแล้วเป็นแบบนี้ต้องมาทุบกินอีก ใช่ว่าเขาซื้อสมบัติตะกี้นะ
อ้าวกระเทินน่ะเขาซื้อ
สบาย
เรียกเขาซื้อโลเก้าพัน
ซื้อเม็ดมันนี่เม็ดดิบนี่นี่
เม็ดเขาปิดไว้ออกจากหมากมันนั่นนี่แล้ว
ยามเป็นคือเห็นหล่นกล่อง
เพราะว่าบ้านเฮาเขาบ่มาซื้ออยู่บ้านเราเขาซื้อก็เราปลูกเป็นชวนถูก
แถวปักเซนะเขาก็ซื้อกันเขามีสวน
นี่ก็ ก็เขาไม่ถามนี่เก็บไว้ให้ลูกเราได้เราเก็บไว้ไว้เลยเดี๋ยวเทินมาเราเอามาขาย
โลละเท่าไรนะแม่ ตะกี้ได้ยินว่าโลละพันกีบสองพันกีบ
อันนี้ขัวแล้ว
คัดแต่หัวปีทั้งใช้ชุกก่อนโลซาวแล้วบาทบรรทุกหลายๆเลยสิบสองพัน
โลซาวทั้งเปลือกทั้งอันนี้โลซาว
เออนี่ฮักออกนั่นนี่แหละ โลสิบสองพันกี่
มันมันพี่น้อง หอมมัน
บ้านเฮาเขาบ่ได้ซื้อเวียดก็กายซื้อเขาบ่ได้ซื้อ
เขาต้องเอาเขามีแนวสีไปสีเปลือกมันออก
กินแล้วหยุดบ่ได้เลยนะมันอยากกินตลอด
มัน
มันเสร็จ นี่อันนี้ก็มันเหมือน
มันของแท้
มันเกลียวเมียวกัน
มันคือ
จะหาข้าวหอยคุณจะหมดเลย
ต้มหมดเลย
แซ่บอยู่มัน
สี่สิบบาทหนึ่งเดียว
มัน
ชาวบาท
คือมันก็แก่ที่ทอดน่ะ
เข้าใจ
แซ่บกูถ้วยอีก
แซ่บเด้อ
แต่สิบ่คันเข้าเลย
ยังอยู่
บ่ให้มันถึงมันมันยิบเอาแต่ในมันอันนั้นนี่
อืมมือเปื่อนไอ้มอน
ไปเดินขึ้นขึ้นกับเบโบส
แต่ใช่ที่มันมันมันสิหยัง
อย่าให้มันซีมมันเป็นอย่าง แกกินเม็ดมัน เป็นยังไงสู้ไปจับกระสือเมื่อคืนเนี่ย บ่เห็นมันซับ
เราให้ฟังจริง
มันเห็นแต่ยามมือแรงอ่ะเด็กๆมันบ่เห็น
โบ
มันจะไปเจาะไป
ปลีลูกปลาตีสี่ก็ยังเห็น
สี่โมงยังไม่ย่างอยู่เลยคือปลีเดียว
แล้วเนี่ยแล้วเนี่ยตัวทีนะ
มันแม่น
แต่ว่ามันอยู่รอบเก่าหรือจะมันมาใหม่เดี๋ยวนะเราจะมารอบมึงบ่เห็น
ยังมันไป
เราจะมาไปไหน
มาไหนมันบ่แม่นสิอยู่หม่องเก้า
สรุปมื้อแรงสิพากันไปจับ
แม่งเราไปเบิ่ง
จักแสงกระสือหรือแสงอีหยัง
ไปจับมัน
ขั้นกระซืนบ่มาอยู่ของเก่า
เฮ้อก็บ่แม่นกระสือนะมันกระสือ
ลงไปลง
ซื้อสิพูดไปพูดมาอยู่
บ่มันบ่ได้ลงต่ำ
เก่าซ้ำเก่า
กระสือมันก็หากินละวะมันก็ลงต่ำละวะ
อันนี้อยู่
คือไปอยู่ไปแถวเก่าอยู่แถวถึงไปใหม่
อยู่แถวเครื่องไปไหม
บ่แม่นบ่เกี่ยวของดีออกมาเหาะเลยนะชู
มันเป็นดวงวิญญาณ อาฆาตร้าย
ของดีออกมาเหาะไว้แค่ต้นไม้จ้ะ เหาะปลาเมียมันออกยำออกแพงห้วยให้แถวน่ะเฮ้ย บ่เตี่ยวพ่อบ่ดีเด้อแล้ว
ไปเบิ่งดูมีอย่างหอย
คันหอยไว้มันก็เป็นคนไปมันก็น่าสิมีแสงคือบ่เห็นจ้ะ
มันมี
เนี่ยไปบ่มีแสง
นี่ต้องไปเบิ่งแต่เว้นนี่จังไปเบิ่งมีแนวหอยบ่
ย่างไป ไปไปไปนั่น
ไปที่เราลูกซาเล็ง
ที่เราลงไปเบิ่ง
นะเฮาสิถ่ายอยู่เที่ยงทางเจ้ามันยังไปยัง
โอ้ยไปนะเป็นยังไง
ให้บอกจ้อยแล้วไปสำรวจ
เพิ่นน่ะได้สิญาติเนาะเพิ่นสินั่งอยู่ผู้เดียวก็ไปเบิด
มันแล้วมันสิร้อนหลังมาหา
มันสิลอยมาหาเพิ่น
จะไปก่อนถ่าย
ว่าคือมันย่างมากจ้อย
เม็ดมะม่วงพี่น้อง
ถ้าตีใช่มันบ่ได้มันก็สู้มันบ่ได้
มันหายโตได้
หากมุน
หมูกลับมาพนอนแผ่อยู่เนาะ
นอนแผ่ลองแอ
เนี่ยก็ตื่นบ่ เรื่องก็ตื่นเนี่ย โคตรโพ
กินทำมัน
เป็นบ้าไปน้ำกระซื้อแหละ
แม่ช่วยไปกินเดือนสามใช่ชุ
อยู่บ้านอาจารย์
ฮะ
อยู่บ้านอาจารย์
เออบรร
บรรณาจารย์เขาว่าเห็ดบ่
เดี๋ยวไปกินอยู่บรรณพอง
ความอยากบ้าง
อ๋อเขาเป็น ลุงหลัดอะ ติ้ว
ลุงเราไทยไปเลย ไทย
อันนี้นั่นในเขากินนี่ค่ะ มัน ถูกท
รักแหละ
ท่านปูจะเขากินไหมคะ
แต่ว่า
ำอันที่อำลาไปเฮ็ดที่ไหน
เห็ดอีกเทื่อนะเท่ากับบุหูคือกันพอเจ็ดตุ๋ยแล้วใหญ่บ่อยู่แล้ว เราไปอยู่เฮือนร้านเราของบุหูที่ซอยแดงของบ้าน มันเป็นเฮือนใหม่เดี๋ยวห้องบ่เคยไปเฮือน
ที่เราอยู่ประจำเนี่ยเฮือนเอื้อยแล้วว่า
เฮือนอันนี้เราบอกเฮือน
อยู่เทิงเพีย
เพื่อนในทางออก
เฮือนอาปะปิ่นหรือเฮือนไผนะแม่
งั้นอันนี้อยู่คุณ
เฮือนปะปิ่นบ่ได้เฮือน
อยู่ทางคุณชาย
แล้วเขาก็ขึ้นมาอยู่เทิงนี่เอง
เนี่ยรอเฮือนอันนี้เออ เอาเสียงเราอยู่ข้างใน
คน เจ้าและผู้ไทยกับพาคนไปสูตรนี่ที่
โอ้ไปถามเล่าอยู่ที่เฮือนหลังใด
ไปท
บริไปกินเฮือนเรานะหมายถึงเฮือนปู่จะเขากินเบา ยกมือแค่นั้น
ำโตด่วน
คือว่าแล้วลงอยู่ใต้เทียมบัตรเนี่ยใช่ไหม
บุ
แล้วอยู่เฮือนเทียมบัตร แล้วลงหรือได้เฮือนแต่อยู่เทิง เฮือนเราอยู่เทียมวัดเฮือนเราเราขึ้นมาอยู่น้ำลูกแล้วอยู่เทิงลงอยู่เฮือนเรา
อันนี้นะมันกว่ากระบอกอีก เนาะ
นี่มันของแท้
กินอะไรอยู่
ถ้าสูบแล้วมันมุ่ง
เจ้าอย่าทุบแห้ง
แห้งลูก
นี่ถูกมันแตก
ปูถูกตี้อะไรคือปูถูก
มันจะผัดแต้มมันก็แต้ม
คอยถูก
ปอกปอกปอกบ่แก่เลย
พูนน้ำมันมันจะย่อย
นี่มาดูท่านผู้ชมดูใช่
นี่แม่คือขวดใส่ดินทราย
อันนี้ขัว
เอายันบ่ชุบมัน
เนาะขัวสิดินทรายมันห่อน แล้วมาทุบกินเม็ดมะม่วง
ถูกแน่ไอ้มอน
นี่ มันพี่น้องจ๋านี่ เนาะแซ่บ
เช็คกันเว้ยเช็คกันเว้ย
มัน
ไอ้ใช่ เจ้าคือถูกตรงนี้ไอ้มอนอ๋อเฮ้ยถูกอีกถูกอีกถูกอีกถูกเลยจับตัวนี้ปอกปอก
เราก็มันหมด ให้มอนเราทุบ
จักสิไปใส่พี่น้องจ๋า
โอ้ย
ส่วนเขาลงคลองนะจากมือ
เรื่องถูกไหม
ไปก็ไป
อากาศมันเริ่มร้อนละ
เขาบอกว่าอาจารย์จริง
น้องก็อยากบอกน้องก็อยาก
จะต้องถูกรู้ จับมันแล้วทุบล็อก แล้วบนคือวัดนะ แล้วจะดึง
เอาเปลือกมันคือมันบ่บัดตัวในมันบ่คือบ่เห็นมีน้ำมันออกมา
บ่เห็นอันนี้จับ ล็อกล็อกทุบทุบทุบ พูดมันจะจอดออกมาเลย
เอาผ่าผ่าเอาไงกู
จักเด้
แข็ง
มันบ่แม่นสิคือหมักกะบก
ผ่ามันก็แตกข้างในเลย หมุนป๊อกไปเลย
ลงขึ้นหลังมือนะมันจะกินพ่อ
มาหาลงไปนั่งถูกดีๆดิลูก อืมนั่นแหละ
ทับหัว
ข้าวเที่ยงแต่ละมื้อก็จักสิกินหยังพี่น้อง เบื่ออาหารแล้ว มื้อสองมื้อมันนี่มีแต่ป่า เมื่อวานนี่ก็ป่าเบิดมื้อ
แต่มาหุงบ่
เมื่อมุกฟ้า
ไปกินเนี้ยต่ำๆแซ่บๆตำบักหุ่งยุบข้าวปุ้น
ต่ำแม่เขาเอาน้ำปูมาแต่รวมผาบางนะ
หมกหุ่งอีกมันล่น
บ่แม่นแต่วังเวียง
ล่มปิดหายมือหลังอีแช่นี่
ตำรวมผาบางบางทีขูดเป็นเส้นใหญ่ๆแบบเขา ใส่มะเขือเหลืองเครือม่วง
ไปแล้วพี่น้อง
เหลืองเครือ
เดี๋ยวสิคิดหาแนวกินอีกก่อน
หัวพี่
อยากแนวแบบตำบักหุ่งสินะ
สบายดีเด้อ
แตก สบายดี แตกเบิดเดียว
ข้าวตับหัวนี่เสร็จแล้ว